ครับเพจจ่าฤทธิ์นะครับ ดูเต่านะครับ ตาตื้นนะครับ ให้ดูตาว่าตื้นแค่ไหนนะครับ สวยงามเหมือนวัดดวงแค่ไหนนะครับ ลูกค้าขอดูตาเต๋า นี่คือสกิดนะครับ คือสกิดจานนะครับ เต๋าสกิดจาน ตาเต๋าตื้นเหมือนวัดดวงทุกอย่างทุกประการใช้เต๋าเนื้อดีทำนะครับ มีทั้งลูกใสลูกขุ่นนะครับ วิธีการทำงานของเขานะ เวลาหกมาเขาจะสั่นบอกเรานะครับ ไม่มีหกก็ไม่สั่นนะครับ ถ้าหกมาไฟแดงจะขึ้นนะครับ ผมจะลองทดสอบให้ดูสักเปิดสองเปิดนะครับ เนี่ยมีหกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟแดงขึ้นตัวกล่องนี้อยู่ได้ไกลถึง สองจุดห้า เมตรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มีหกแล้ว อ่า ลองดูตูดจานก่อนนะครับ ตูดจานนี่ระดับ world class งานสวยมากเงาเหมือนวัดดวงทุกอย่างเลยนะครับ คือจานใบนี้สวยเพียบพร้อมหมดนะครับ หกมาจะสั่นสามเม็ดเลยนะครับ หกไม่มีก็จะไม่สั่นนะครับ ตอบสนองไว มาแล้วครับหกนะครับ กล่องอยู่ได้ไกลถึง สองจุดห้า เมตรขึ้นครึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นใกล้นะ อย่างนี้หกไม่มีนะครับ เห็นไหมแม่นมาก เราจะบางคนบอกว่าบางที่เล่นไม่เท เล่นไม่เท ผมให้เทคนิคอย่างนี้ว่า เวลาท่านเขย่า ท่านก็เขย่าอย่างนี้ก็ได้ เอาจุดเทไว้ข้างหลังก็ได้ แล้วก็เขย่าอย่างเอียงแค่นี้เอง แล้วก็วางเนี่ย มีหกแล้ว เห็นปะหรือจะเอาไว้ข้างอย่างนี้ก็ได้นะ เวลาเขย่าแล้วก็เอียงเข้าไปหาจุด เขาก็บอกแล้วว่าเป็นอะไรนะครับ เนี่ย เนี่ย เอียงนิดเดียวอย่างนี้ไม่มีหก เห็นปะเอียงนิดเดียวเรารู้แล้วว่ามีหกไม่มีหกนะครับ แต่ถ้าเทได้ เทเข้ามาที่จุดมังกรตัวนี้เลยนะครับ จะรู้เลยว่ามีหกหรือไม่มีหก เล่นกับจาน แล้วก็ลูกชุดเดียวกัน ฝาใช้ฝาใครก็ได้ มีหกจะสั่นบอกนะครับ การใช้งานทนนานยาวนานมากนะครับ อันนี้ไม่ถึงกล้องนะ ถ้าถึงกล้องก็จะสั่นเลยอย่างนี้นะครับ ลูกไม่มีการหมดนะครับ อยู่ได้ตลอดไปนะครับ จานก็เล่นกันได้ถึง แปดเก้า เดือนนะครับ ถ้าเลิกเล่นแล้วเอาแม่เหล็กตัดไฟตรงกลางนะครับ ให้จานหยุดทำงาน สนใจเดี๋ยวจะมีคลิปวิธีการใช้รายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลูกขุ่นเนี่ยสามารถทำแทงได้ทุกหน้านะครับ แต่ลูกใสเนี่ยจะได้เฉพาะหน้าหกหน้าเดียวนะครับ ไม่มีหกนะครับ ลูกขุ่นเนี่ยลูกเล็กกี่หุนไซส์ไหนบอกได้เลยนะครับ เสียงจานก็เพราะมากเลยนะครับ ให้หน้าม้ายักษ์ได้สบายเลยนะครับตัวนี้แม่เหล็กจับ จับไม่ติดลูกนะลูกแม่เหล็กจับไม่ติดเลยส่วนจานเนี่ยถ้าจะเอาแบบตัวแม่เหล็กจับไม่ติดเนี่ยทำได้มีนะครับเป็นรุ่นตัวชาร์จราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นรุ่นตัวชาร์จถ้าเป็นรุ่นไม่ชาร์จแบบนี้ราคา หกพันห้าร้อย บาท ถ่านที่จานอยู่ได้นานยาวนานหลายเดือนนะครับบางคน แปดเก้า เดือนยังไม่เสีย ผมรับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ รับประกันจานให้หนึ่งเดือนนะครับถ่านหมดเปลี่ยนฟรีนะครับ เปลี่ยนถ่านที่จานได้นะครับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ หลายครั้งนะครับเปลี่ยนถ่านครั้งละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อการเปลี่ยนถ่านที่จานหนึ่งครั้งนะครับ ค่อนข้างเปลี่ยนยากนะใช้เวลาเปลี่ยนประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ ไม่มีหกนะครับ นะฮะผมหน้าลายไปเลยนะ อ่าหกมาแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับจานตัวนี้น่าเล่นมากจานสกิดนะครับจานสกิด ขอบคุณครับ